โปรเจกต์หนัง Star Trek ภาคใหม่กำลังจะมาครับ หลังจากห่างหายไปนานเกือบ 10 ปี หลายๆ คนที่ติดตามแฟรนไชส์ Star Trek มาเนี่ยจะทราบดีใช่ไหมครับว่าแฟรนไชส์หนังอวกาศเรื่องนี้ที่นำโดยผู้กำกับ J.J. Abrams เนี่ยถูกสร้างเอาไว้ทั้งหมด 3 ภาค มีเหล่านักแสดงที่น่าจดจำหลายคน ทั้งคริสพายที่รับบทเป็นกัปตันเคิร์กแซคคารีควินโตที่รับบทเป็นสป็อกซึ่งผมชอบมากคนนี้โซอี้ซอนดายาที่รับบทเป็นอูฮูราและจอห์นโชที่รับบทเป็นซูลูทำไมเรายังไม่วาร์ปซึ่งล่าสุดหลังจากที่มีการปิดดีลการควบรวมกันระหว่างพาราเมาท์และ Skydance ก็มีการรายงานออกมาครับว่าทางพาราเมาท์ได้มีการอัปเดตเกี่ยวกับโปรเจกต์หนังของ Star Trek ที่กำลังจะมาในอนาคต โดยเขาบอกว่าตอนนี้กำลังมีการพัฒนาโปรเจกต์ของหนัง Star Trek อยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 เรื่อง โดยเรื่องแรกจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครกัปตันเคิร์กและลูกเรือบนยาน USS Enterprise ที่เราคุ้นเคย โดยจะได้คุณสตีฟยอกกี้มาเขียนบทให้ครับ ส่วนหนังเรื่องที่ 2 จะเป็นเรื่องราวใหม่และตัวละครใหม่ทั้งหมด ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่แน่ชัด แต่หนังเนี่ยจะกำกับโดยคุณโทบี้เฮย์สผู้กำกับจากซีรีส์ Andor และ Black Mirror ซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากนี้แฟรนไชส์ Star Trek จะเป็นโครงการที่ Paramount เนี่ยให้ความสำคัญมากๆต่อจากนี้เลยแหละครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าไอ้ภาคใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยมันจะสำเร็จไหม